กว่าจะมาถึงวันนี้ ชีวิตในวัยเด็กของตะวันฉายหรือจตุคามเพชรรุ่งเรือง เขาเคยมีเพียบพร้อมทุกอย่าง และไม่ลำบากแต่อย่างใด สาเหตุจากพิษเศรษฐกิจตกต่ำ ชีวิตจึงผกผัน จากคุณหนูสุขสบายทำให้ตะวันฉายต้องดิ้นรนมากขึ้น ประกอบกับใจรักมวยไทย มีทุนเดิมอยู่แล้ว เขาจึงอดทนฟิตซ้อม และขึ้นสังเวียนหาเลี้ยงชีพแบ่งเบาภาระครอบครัว จนกระทั่งมีโอกาสได้เข้าสู่เวทีมาตรฐานและทำฟอร์มสร้างชื่อขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งไฟต์สำคัญเปลี่ยนชีวิตก็คือไฟต์ที่เขาชกกับกุหลาบดำ ผู้ชมไลฟ์สดมากกว่า หนึ่งแสนคน แฟนมวยพูดถึงกันอย่างมากโด่งดังไปทั่วประเทศ และเป็นไฟต์สำคัญที่สุด อีกไฟต์ก็คือไฟต์ที่เขาชกกับเพชรมรกต สามารถเอาชนะเพชรมรกตคว้าแชมป์มวยไทยวันแชมเปี้ยนชิพรุ่นเฟเธอร์เวท และแฟนมวยรู้จักกันทั่วโลกจนถึงวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตะวันฉายคือมวยแนวหน้าของประเทศไทย และเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งอนาคตเขาอาจจะคว้าค่าตัว สี่ ล้านบาท และมีแนวโน้มว่าจะรับค่าตัว สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งไฟต์อีกด้วย